La Violeta นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปยังร้าน La Violeta นะครับ La Violeta เป็นร้านขายลูกอมชนิดแรกของกรุงมาดริดนะครับ เป็นลูกอมดอกอัญชันนะครับ นี่ครับร้าน La Violeta
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน La Violeta นะครับ เป็นร้านที่ขายลูกอมดอกอัญชัน ชนิดแรกของกรุงมาดริดนะครับ La Violeta เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะครับ
Son de Toulouse. Y entonces, como a ella le gustan tanto, aquí deciden.
Hola ในนี้ก็จะมีแต่ลูกอมดอกอัญชันครับ เป็นร้านขายลูกอมดอกอัญชันชนิดแรกของมาดริด นี่นะครับ
เราต้องมาร้านนี้เพราะว่า La Violeta เนี่ยเป็นร้านขายลูกอมชนิดแรกของกรุงมาดริด แล้วก็เป็นร้านขายลูกอมชนิดแรกที่เป็นลูกอมดอกอัญชันนะครับ ก็ภายในร้านก็จะตกแต่งเป็นสีม่วงนะครับ เนื่องจาก ลูกอมดอกอัญชันเม็ดมันจะมีสีม่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านของ La Violeta นะครับ แล้วก็เราก็ซื้อของฝากเป็นลูกอมดอกอัญชัน ซึ่งเป็นลูกอมชิ้นแรกของกรุงมาดริดจากร้านนี้ครับ